บรรยากาศเอ่อก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะ
ดีมากค่ะ สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ
เปิดโลกกระทัดเลยอะค่ะ
เออเหมือนเปิดโลกใหม่อะค่ะ โลกโลกในอาชีพที่เรายังแบบไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
สนุกดีค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเราไม่มีประสบการณ์ ตอนแรกก็กลัวๆเหมือนกันว่าแบบมาแล้วแบบเราจะเข้าใจไหม คนอื่นเขาแบบจะเป็นยังไง เราจะตามทันเขาไหม แต่ว่าด้วยวิทยากรคุณครูโค้ชเนี่ยค่ะ อธิบายได้ดีมาก
ก็ได้เทคนิคการเรียนรู้จากอาจารย์เยอะแยะเลยนะคะ
แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ในด้านสายงานอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ
ก็ได้รู้ทุกขั้นตอนครับ ตั้งแต่เริ่มหา list บ้าน จนไปถึงพาเข้าบ้าน แล้วก็วิธีปิดการขายครับ
จากคนที่ไม่มีประสบการณ์ แล้วก็วันนี้ก็คือมาได้รับความรู้เต็มๆ แล้วก็พี่ๆ แล้วก็โค้ชแนะนำแล้วก็ให้ความรู้ที่เข้าใจง่าย
ที่สำคัญคือรู้วิธีการเจรจา การพูดการดิวกับลูกค้าว่าควรพูดแบบไหนถึงได้ผลลัพธ์ครับ
สิ่งที่เราไม่เคยรู้อะค่ะ เราก็จะได้จากคอร์สเนี้ยค่ะ
คนที่จะมาศึกษาความรู้นะครับ โดยเฉพาะคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สที่น่าสนใจมากและให้ความรู้เยอะมากครับ
เราลองเปิดใจเข้ามาดู อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับเราได้ในอนาคตครับผม